ALLY only.
สวัสดีค่ะทุกคน ALLY นะคะ ตอนนี้ ALLY อยู่ที่ระยองนะคะ เพื่อมา perform กับพี่ปั๊บนะคะ หรือว่า also known as พระดลนะคะ ก็ ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาแบบงาน fest at the beach นะคะ แบบเป็นข้างทะเลเลย ซึ่งที่เนี่ยค่ะระยองอ่ะเป็นที่ที่หนูกับพี่ปั๊บถ่ายซีนทะเลด้วยกันในซีรีส์ด้วย พอมาก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันต้องเป็นงานนี้แหละที่ร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ALLY ด้วยนะคะ
ครับงานนี้มันชื่อ Rock on the Beach ตื่นเต้นไหมที่มาต้องทำอะไรร็อกๆอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะก็ร็อกแบบหนูไม่เคยเล่นกับ full band แบบนี้มาก่อนโดยที่แบบ perform แบบไม่ต้องเต้นไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมี blocking อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมาก Rock on the Beach นะคะ เจอกันค่ะ
เย้
โอ้ยหนูเห็น
อ๋อพี่ครับ เผื่อให้ใครต่อใคร ไม่ได้ขายนะครับ
ไม่ได้ขายเหรอคะ
ไม่ได้ขายนะครับเอามาแจกนะครับ นะครับ
โอ้โห
ได้คนแรกเลยเนี่ย เมียยังไม่ได้เลย
ตื่นเต้นไหมคะ ALLY ตื่นเต้นแล้วแล้วเราก็ตื่นนอนแล้วด้วยใช่ไหม
เธอยังไม่ตื่น หลับไหม
อยู่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ แต่มีใจฉันคนเดียว รอฉันแค่คนเดียว
รักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
ช่วยบอก ให้รู้ที
เป็นไงบ้าง ALLY
สนุกมาก ไปกันต่อ เอ้ยเป็นชาวร็อกเหรอ ไหนท่าร็อกทำยังไง
มันจัด
กีตาร์อยู่เราอยาก
พี่โตครับ
ซ้อม
เอาไหมเอาไหมพี่
ตื่นเต้นเหรอ จริงเหรอ
หนูไม่เคยเล่นเฟสแบบ
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
ที่ได้มาทำงานกับ ALLY ค่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยหนูสนุกทุกครั้งอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นในกองซีรีส์เองหรือว่าวันนี้ ที่มาร้องเพลงด้วยกันเนอะแต่ก็ยังตื่นเต้นนิดนึงอะไรเงี้ยกำลังคิดอยู่ว่าเออจะทำยังไงให้พวกเราอ่ะไม่ตื่นเต้นผมเองด้วยอะไรเงี้ยกำลังหาวิธีแต่เมื่อกี้น่า จะคลายได้แล้วนิดนึง
แอบเมาส์ ALLY ในกองหน่อยนะคะว่าแบบซนขนาดไหน
ไม่เห็นซนเลย ALLY ซนด้วยเหรอ
น่ารักใช่ปะ
ผมว่า ALLY ไม่ซนนะแล้วก็เป็นคนตั้งใจเป็นคนคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานเนาะแล้วก็รับผิดชอบในส่วนหน้าที่ของตัวเองเนาะเหมือน ไม่รู้สึกผมเห็นแต่ว่าเขาตั้งใจอะแล้วก็ คือตั้งใจรับผิดชอบ หน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ได้ ในข้างหลังไม่ได้เมาส์มากเพราะว่าผมเองก็ต้องเอาตัวรอดอยู่ไงก็เลย ไม่ได้คุยกับใครใช่ ใช่สนุกครับสนุก
มา standby หลังเวทีแล้วก็เอ้าลมมาตอนถ่าย ก็ standby หลังเวทีแล้วนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เมื่อกี้ก็ได้ซ้อมกับพี่ปั๊บไปแบบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะแบบดูคีย์แล้วก็เช็คเป็นครั้งสุดท้าย ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยมาเวทีแบบนี้มาก่อน
ให้กำลังใจกันได้นะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ See you
โอเค ว่าแขกรับเชิญคนนี้จะ มาร้องเพลงด้วยนะครับแบบ ตัวผมเองยังจินตนาการไม่ออกถึงภาพในวันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นความรู้สึกดีๆที่จะได้ บอกแล้วก็บรรยากาศแบบนี้น่าจะเหมาะ ขอเชิญน้อง ALLY นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้คนเยอะมาก สวัสดีค่ะ ALLY นะคะ รับบทเป็นเดียในเรื่องสาธุคู่กับพี่ปั๊บซึ่งคือพระดลนะคะ
ครับ เป็นไงคนเยอะไหมครับ
คนเยอะมากตอนแรกหนูนึกว่าแบบเฮ้ยชิวๆไม่ชิวแล้วค่ะ ทุกคนต้องช่วย ALLY ร้องเพลงนะคะวันนี้
ครับ ผมก็ ประมาทไปหน่อยผมไม่คิดว่าบรรยากาศมันจะแบบอู้ฟู่ขนาดนี้ <laughs> มันดีมากเลยนะครับ แล้วก็ น่าเป็นครั้งแรกนะที่ผมกับ ALLY ได้ร้องเพลงด้วยกันนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วซีนทะเลในเรื่องสาธุก็ถ่ายที่ระยองเหมือนกันค่ะ ก็เป็นการกลับมาที่ดีมากเลยค่ะ
โอเคโอ้เดี๋ยวจะเขินอายไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่า เหมือน มาร้องเพลงกับลูกกับหลานนะครับ แล้วก็ ทำให้ดี วันนี้เพลงนี้ ALLY เป็นคนเลือกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคอร์ด ALLY คืออยากเริ่มเมื่อไหร่เริ่มได้เลยครับ
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปเธอ ที่เราชิดใกล้ อยู่ทุกวัน
ผมไม่ควรร้องต่อ
ร้องเถอะค่ะร้องเถอะค่ะ
แต่คิดแล้วก็สงสัย ร้องด้วยกันครับ
อยู่ตรง ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอ
เฮ้เฮ้เฮ้
อยากจะรู้ในความเป็นไป ว่า
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
ดูรูปเราไปเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที ขอบคุณค่ะ
โอเค ALLY นะครับ
เป็นไงบ้าง ALLY หาย จบแล้วนะคะกับงาน Rock on the Beach นะคะ หนูมาเป็น guest ให้พี่ปั๊บนะคะ กับวง Potato นะคะ ก็รู้สึกตื่นเเต้นมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ปั๊บแล้วก็พี่ๆวงโปเตโต้มากๆที่ให้ ALLY มาขึ้นเวทีด้วยกันเราได้ร้องเพลงด้วยกันสักทีนะคะ หลังจากที่ถ่ายซีรีส์ด้วยกันมานาน ก็ดีใจมากๆหวังว่าทุกคนจะชอบเพลงเธอยังเวอร์ชันพดลกับเดียนะคะ ก็ฝากกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาจาก ระยองนะคะ ที่ดูคลิปอยู่ก็ฝากคอมเมนต์แล้วกันค่ะว่าชอบไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ ในบรรยากาศจริงๆ ก็ไว้เจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย
มีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรให้ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหว และมันคง